สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้แคสเร่อๆเล่นหรอยๆนะครับ วันนี้กลับมากับ การสุ่มกาชาปอง ranger ตัวใหม่นะครับซึ่งเพิ่งออก นี่ครับโคบี้และเจสสิก้านะครับ ก็วันนี้ก็ <laughs> เติมเงินนะครับ เพื่อที่จะมาสุ่มนะฮะ อุตส่าห์เอาเงินที่จะไปซื้อเกมใหม่นะครับ แต่ว่าพอดีว่า gacha ตัวใหม่ออกพอดี เลยไม่ได้ซื้อดากอนด็อกมามาเล่นเลยฮะ <laughs> โอเค ก่อนหน้านี้ผมเข้าไปในกลุ่ม line นะครับ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มนะฮะ มีน้องคนหนึ่งบอกว่า ให้สุ่ม กาชาปองประมาณตอนสี่ทุ่มนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าสูตรของน้องเขาจะได้ผลไหมฮะ คือผมวันนี้จะมาสุ่ม รวดเดียวเลยฮะห้าสิบตัวนะฮะอ๋อ ตอนนี้ เกินไปสามตัวฮะ เกินมาสามตัวไหมเนี่ยครับผมเติมมาพันสองร้อยเพชรนะครับ เอายังไงดีกับเกินมาสามตัวดีล่ะ เอ่อ ต้องเอาออกสามตัวว่ะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ขายพวกนี้ทิ้งดีไหมเนี่ย เอ่อ แป๊บหนึ่งครับ ขอขอดูตัวที่ไม่ได้ใช้ก่อนแป๊บนึงนะ เอ่อตัวนี้เหรอ ขายทิ้งดีไหมนะ อ่านี่ไงเอาพวกนี้มาตีบวกดีกว่า เดี๋ยวนะ มี สีดาวอ่ะ อืมขอเวลาสักครู่นะครับ <coughs> ก็จะได้ <coughs> สุ่มรวดเดียว ไปเลยนะฮะห้าสิบตัวนะครับ ก็คือ gacha หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยจะได้ มาหกตัวครับ หกตัวทั้งหมด แปดครั้งนะครับแปดครั้งก็เป็น สี่สิบแปดตัวโอเคเดี๋ยวบวกก่อน สี่สิบแปดตัวแล้วก็บวกกับอีก สุ่มแยกนะฮะสุ่มเป็นรายตัวอีกสองครั้ง ก็จะเป็นทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับ ก็หวังว่าคงมีตัวใหม่ อย่างน้อยมันต้องได้เนี่ย มันขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โห คนอื่นเขาแบบสุ่มครั้งเดียวได้เนี่ยเดี๋ยวนะ ทีนี้สี่ดาวสองตัว ก็นะครับ สำหรับใครที่ ไม่ ไม่รู้นะว่าเพชรเนี่ยมัน ราคาประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมแทรก ไอ ตัวราคา เอ้ยจะแทรกดีไหมเนี่ย <laughs> รู้สึกแบบแปลกๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวใส่สองตัวนี้ก็ครบแล้วครับ ผมแบบหมายมั่นปั้นมือมากเลยนะครั้งเนี้ย ก่อนหน้านี้ผมมาสุ่มก่อนหน้านี้แล้วสองครั้งนะครับ แต่ว่าเฟลมาก ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้นะฮะ จะมีกาชาปองครั้งที่สามครั้งที่สี่ผมเคยลงไปสองครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่เฟลมาก ตอนช่วงต้นต้น ซีซั่นสามนะครับ แล้วก็ตอนนั้นอีเวนต์ คริสต์มาสหรือเปล่านะ อ่า fail แบบเนี่ยสองตัวนี้นะ ยังไงก็ต้องได้สักสักตัวแบบว่านี่แบบทุ่มทุนสร้างมากอะ่ะ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมแทรกไอ้นี้ให้ก่อนดีกว่า
พันสองร้อย เพชรนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ โอเค เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยครับ จับแบบเดี่ยวก่อนนะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอเค ได้หกดาวครับแต่ว่าก็มีแล้วนะตัวนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ โอเค ขอยาวๆเลย ดีไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าไม่ เดี๋ยว เอาสักเก้ารอบนะฮะเอาเลิกเอาชัยนะ คือ ยังไงอ่ะ ถึงได้ แปดดาวแบบแต่ว่าตัวเก่ามันก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ ยังไงก็ขอตัวใหม่หกดาวเจ็ดดาวก็ได้อะนะ Come on อ่ะ ห้าดาวโอ้ ชิบหายแล้ว อืมมีแล้วเพื่อ อือหือ หาได้จาก Special Stage โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามตัวเลยอะ โอ้โห โอ้โหนี่ก็ Special Stage อีกแล้วครับ โอ้โหรอบแรกผ่านไปด้วยความ บัดซบมาก โอ้ย ปวดกระบาล แป๊บหนึ่ง ขอสุ่มเกียร์ เอาเลิกเอาชัยหนึ่งดาว เอาเลิกเอาชัยหน่อย สี่ดาวไม่มาครับ เยี่ยมพอรู้ชะตากรรมแล้ว โอ้สวยชิบเป่ง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขอสุ่มแยกอีกตัวขอ หกดาวเจ็ดดาวนะ ห้าดาวนี่แบบว่าสุดเลยอะ มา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 ไอ้ยา โอ้ยผมนี่ยืนขึ้นเลยอะ โอ้ยลางไม่ดีอีกแล้วนี่พูดเป็นแก๊งล็อกเก็ตเลยเอาไงดีอะ มาไหนๆก็ไหนๆละ มาเลยอ้าห้าดาวอือหือ โอ้ย โอ้โห มาก็ไม่มีประโยชน์มั้งตัวนี้ แต่ก็โอเคนะ โอ้ โอ้ โหชิปเลย
ถ้างั้นจัดมาอีกดอก
มา โอ้โห โอ้อะไรอะห้าดาวเนี่ย โอ้ยตัวนี้มีโอ้ โอ้ยหกดาวห้าดาวรัวๆเลยไอ้ นี่ขอด่าหน่อยเถอะโอ้ย โอ้ยกันใจอีกแล้ว ทำไมห้าดาวออกเยอะจังวะ ตั้งแต่เปลี่ยนระบบใหม่นี่ผมไม่ชอบเลยอ่า โอ้เออไม่คิดจะออกให้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห คือมันก็ไม่มีประโยชน์นะเจ็ดดาวก็เท่านั้นน่ะ โอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร
ผมมีเงิน
จัดไป ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่อ้า โอ้ อ้า ไม่มาเลยโอ้ยผมนี่อึ้งไปเลยเฮ้ยไม่คิดเลยว่าลายจะทำ เออเอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาทำใจข้างนอกกันนะ เหลืออีก เท่าไหร่ครั้งวะ เออ สามสามครั้งใช่ไหม โอ้ยเอาไงดีวะ ไม่กล้าเข้าไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกมาให้เว้นระยะห่างดูสิสองตัวนี้แม่งยังไม่โผล่มาเลยอะ แม่งมันเกิดอะไรขึ้นวะ แม่งคนอื่นสุ่มครั้งเดียวได้เว้ย มา ไม่เชื่อต้องมา ต้องมามา ถ้าไม่มานี่แม่งไม่เติมแล้วเกมนี้ไปเติม ไปเล่นเฟสหรือว่าคันไทยดีกว่า อ้าดาวอีกแล้ว อ้า อ้าว อุ้ย เจ็ดดาวเอ้ยหกดาวโอ้โห อืม ได้หกดาวครับ โอ้โหหกดาวนี่แม่งต้องอัพกี่เท่าไหร่วะ โอ้ยหมดแรง ถ้าห้าดาวมาอีกนะ แม่ เฮ้ย ตัวใหม่เว้ย เจสสิก้าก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 า โอ้ โอ้ย come on มันได้มีประโยชน์อะไรเนี่ย โอ้โห ได้เจสสิก้าจริงด้วย โอ้ยทำใจแป๊บ เดี๋ยวก่อน อ้าย เฮ้ย เก๊กซิมชิบเป๋ง มา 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 ถ้าไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ ไอ้น้องที่บอกว่าจับสี่ทุ่มแล้วได้ดีเนี่ย แม่ง มึงหลอกกูใช่ไหม โอ้ย มา ไหนๆก็ไหนๆละ จับได้อีกรอบครับ เจสสิก้าจ๋า ครับห้าดาว โอ้โห เดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้ย ได้ special stage ตัวนี้ อือหือโอ้ย บ้า มาทำไมอ่ะ โอ้ย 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 line Ranger เล่นอีกแล้ว น้ำตาจะไหลครับ เอาเงินไปเติมเกมอื่นหรือว่า ซื้อเกมมา cast ดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ยปวดหัว โอ้ยกูมาทำอะไร โอ้ย วันหลังไม่เติมละ พูดเป็นรอบที่ยี่สิบ โอ้ย โอ้ย ก็ จบลงแล้วครับ กับการสุ่ม กาชาปองใน Line Ranger ครับห้าสิบตัวห้าสิบตัวห้าสิบตัว อืม ได้หกดาวมาตัวหนึ่ง กากมาก โอ้ย สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซ่อนเงื่อน อารมณ์ค้างมากมาย เฮ้ย ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ ไม่ต้องผิดหวังนะฮะ ที่ว่าการสุ่ม gacha ครั้งที่สามครั้งที่สี่ไม่ได้เอามาลงนะครับ นี่ครั้งที่ห้าแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามันเป็นยังไง ส่วนคนที่ติดตาม channel ผมนะฮะ แล้วบอกว่าทำไมเกมยังไม่ลง ก็ขอบอกเลยว่าขี้เกียจนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ